เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ในเมื่อเราจะไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราอยู่ลึกแค่ไหนเราก็ไป วัดเยอะเนาะแถวนี้ นี่ก็วัดเนี่ย เหมือนยังบ่เจริญนะนะพี่เนาะ คันฝนตกน้ำท่วมได้สิ วัดป่าดงตาลวัดป่าจริงๆ อู้อยู่ข้างหน้านี่เอง
ใส่เฮียน ค่ากรอบไว้นะ
อืม เดี๋ยวแล้ว ขอน้ำให้ด้วยจ้ะปู่ อืม นะ
เนี่ยสีน้ำนี่บอล บอลใหญ่กว่าหมูไหม
อืมอืมบ่ต้องลงไปพี่ พี่ ได้แล้ว อืม โอ้อึ ไปเป็นรองช้ำมาย่างนี่
ตั้งแต่พี่วะนี่แม่ไม่เหยียบตรงนี้แม่
หูอยู่ มาย่างตรงนี้ไผเป็นรองช้ำมันเศร้าเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> อืม
เออลูกค้ามาย่างเลย
ย่างตรงนี้เศร้าเลยเดี๋ยวนี้
ของใหม่มา ตรงนี้สวยอ่ะ เนี่ย เนี่ยเหยียบตรงนี้ไหม
ห้ามโยนเหรียญลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
จะได้เข้าไปดูก่อน
ป้า ถ้ามันตกเข้าไปเอาน้ำเอาน้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงไหน
หลังจากนั้นวัดป่าดงหนองตาล
กลายเป็น
จึงเดินธุดงค์มาพักจำพรรษา
ก็
ปฏิบัติได้อย่าง
นะครับมงกุฎแก้ว และสามารถเข้าสู่พื้นที่ภายใน ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำพญานาคสิบสีสิบบ่อเป็นบ่อน้ำโบราณที่ทุกคนเล่าถึงกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ ซึ่งไม่มีใครเชื่อไม่มีใครทราบและไม่มีใครเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จะมีอยู่ในพื้นที่นะครับ แต่วันนี้สิ่งนี้ก็ปรากฏให้ด้วยสายตาของเรา เป็นบ่อน้ำพญานาคสิบสีสิบบ่อบ่อน้ำเมืองโบราณ
รองช้ำช่วยได้ <laughs> เศร้า เศร้า
น้ำเขาก็มีโดยธรรมชาติ
เศร้า เศร้า
ขอขอข้างหน้ารูปหน่อย ตอนสามว่าไหมมา
อืม ตรงนี้ก็ถ่ายสวยพี่
ใช่
ตรงนี้ถ่ายสวย เอาเริ่มเริ่มเดินรอบ
ใช่
ไป ไปเลยค่ะ ไปกัน เขาคออันจักเทื่อ เขาคออันจักเทื่อ หมอนวดบ้านดังกังวาน คือหมอนวดมา Home masseuse อืม
โบราณ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อินท ไหวสันตุสโป วัดป่านาคำน้อย
หยัง
มาเป็นประธานในพิธีเทหล่อเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นพระประธานองค์รองที่ประดิษฐานอยู่บนศาลาการประเรียนใหญ่ของวัดป่าดงหนองตา
เพิ่นจะสร้างอีกหลายอยู่เดะเนี่ย สร้างอีกหลายอยู่เดะเนี่ย
หมายเลขสี่
เนาะ
พระพุทธสิทธิจารย์มงคลชัย หรือหลวงพ่อสำเร็จ พระพุทธสิทธิจารย์มงคลชัย หรือหลวงพ่อสำเร็จ เป็นพระประธานหลักที่ประดิษฐาน
อ่า อืม เพิ่นจะสร้างตรงนี้อีก
อยู่บนศาลาการประเรียนใหญ่ของวัดป่าดงหนองตาลซึ่งญาติธรรมจากสายอยุธยาได้มาร่วมปัจจัยในการก่อสร้างศาลาการประเรียนจนแล้วเสร็จ
โอ้สิใหญ่อยู่เดะ สิใหญ่อยู่
และได้ร่วมอนุโมทนาถวายพระประธาน
โอ้ถึงทำไมมันบ่อน้ำผุดขึ้นมาได้ขนาดนี้
พระพุทธสิทธิจารย์มงคลหรือหลวงพ่อสำเร็จ
อืมเป็นหินนำ
ให้ประดิษฐานอยู่บนศาลาการประเรียน
คักบ่
ดังที่เห็นใน
อืม
บ่อน้ำ
ปัจจุบัน ผู้คนนิยมมาบนบานเรื่องความสำเร็จในการทำสิ่งต่างๆเป็นที่เคารพสักการะของญาติธรรมฝ่ายต่างๆเสมอ คนทั่วไป
ให้พี่เอพี่จะเป็นลม
พระบรมสารีริกธาตุ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ